สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะ น้ำมะพร้าว มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แล้วก็ถ้าคนเป็น2โรคนี้นะคะ ก็อย่ากินน้ำมะพร้าวนะคะ
ตอนนี้เราจะทำความรู้จักกับน้ำมะพร้าวก่อนนะ ลักษณะของน้ำมะพร้าวจะมีความใส มีรสหวาน เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนไทย ของเรานะ มีรสชาติมีอร่อย มะพร้าวได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งอาหาร มะพร้าวถูกใช้เป็นอาหารเพื่อความมีอายุยืน แล้วก็เป็นยาในการบำรุงร่างกาย แล้วก็บำรุงสุขภาพมาอย่างช้านานนะคะ ซึ่งคนในสมัยโบราณมีการเชื่อว่า น้ำมะพร้าวจะเป็นเคล็ดลับของการมีสุขภาพดี แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะ และเชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสารพัดประโยชน์ของน้ำมะพร้าวกันมาบ้าง ซึ่งองค์ประกอบหลักๆของน้ำมะพร้าวก็จะประกอบไปด้วยวิตามินเกลือแร่ แล้วก็มีโพแทสเซียม แคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียมนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย และด้วยคุณสมบัติดังกล่าวน้ำมะพร้าวซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการชดเชยการสูญเสียเกลือแร่ได้เป็นอย่างดี และได้ชื่อว่าเป็นเกลือแร่แก้ท้องร่วง แล้วก็เป็นเครื่องดื่มจากเกลือแร่ที่ได้จากธรรมชาติ ถ้าเป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย น้ำมะพร้าวจะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ที่ดีที่สุดสำหรับ นักกีฬานะ ช่วยในเรื่องในการฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็น้ำตาลกลูโคสที่ได้จากน้ำมะพร้าว จะทำให้ร่างกายของเราดูดซึมไปใช้ได้ทันทีนะ ถ้ามีอาการท้องเสียน้ำมะพร้าวจะช่วยในการชดเชยเกลือแร่ให้กับร่างกายนะ น้ำมะพร้าวช่วยในการฟื้นฟูร่างกายได้ดีทีเดียวสำหรับผู้ที่มีอาการท้องเสีย แล้วก็ผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆนะ สำหรับวัยรุ่นน้ำมะพร้าวจะมีสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงสมอง ดื่มเป็นประจำจะทำให้ความจำดี ช่วยให้ผิวพรรณแข็งแรง ช่วยในการป้องกันสิวได้ เรียกได้ว่าช่วยในการ ในสมองแล้วก็ แต่ท่านที่มีโรคความดันต่ำ โพแทสเซียมในน้ำมะพร้าวจะเข้าไปบำรุง แล้วก็เพิ่มการสร้างเม็ดเลือดได้ ระดับความดันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นปกติได้ แต่ถ้าท่านเป็นไข้ตัวร้อน ไข้ติดเชื้อ น้ำมะพร้าวจะมีฤทธิ์เย็นช่วยในการลดไข้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีกรดโรริกที่เป็นยาฆ่าเชื้อดื่มแล้ว อาการติดเชื้อทั้งหลายก็จะดีขึ้น คนที่ต้องหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะพร้าว เพราะอาจจะทำให้เกิดผลลบมากกว่าผลดี บางครั้งอาจจะทำให้อาการแย่ลง คนเป็นโรคไตเสื่อม คนที่เป็นโรคไตเสื่อม น้ำมะพร้าวจะไปกระตุ้นการขับปัสสาวะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราขาดน้ำ คนที่เป็นโรคไตก็อาจจะเกิดอาการหัวใจวายได้นะ คนที่เป็นโรคนี้ก็ควรระมัดระวัง โรคอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเอง ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราได้รับโพแทสเซียมมากเกินไป เพราะว่าในน้ำมะพร้าวจะมีโพแทสเซียมอยู่สูง ดังนั้นอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับหัวใจของเราได้ สำหรับคนที่เป็นโรคนี้ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกท่านวันนี้ ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ